Enemy at mortar.
Run! และนี่คือ squad ฮะ
Enemy close to the mortar.
โอ้โห1,300ไม่ถึง
มันยิงได้กี่ร้อยเมตรอ่ะ
900
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ถึง
ตอนนี้1,200อีก300เมตรก็จะถึงจุดตรงที่เราตายไปแล้วไง
ก็ยิงตุ้ม
What?
ก็ยิงตุ้มเดี๋ยว
นั่นไงเยี่ยวชิวหัวเลย
ไปสิครับ
กูเห็นลูกจรวดเลย
โอ้เส้นกลางโดนดักจริง ไอ้เหี้ย
ไม่น่
ารอด
เราแขวนผมก่อนอย่าไปกลัวไปลึกๆเลยไปลึกๆเลย
ตรงนี้แหละดีสุดละไปลง
ไว้ในตึกเลยไว้ในตึกเลยไว้ในตึกเลย
ลงขวาคนนึงขวาคนลงขวาคนนึง
ได้ ลงแล้วฮะคุณเลย
โอ้โหโดนดักทุกทางรถเราไปไม่ได้หรอกถ้าดักขนาดนี้
อ๋อมันเป็นโต๊ะโอเค
เฮ้ยอย่า พอมัน hover spot อย่างนี้ได้ล่ะ
โดน
สวยสวย
ยิงยากจัดเลย
ไป
ไป
ชั้นสองชั้นสอง
กระสอบไปไม่ได้จะขุดทิ้งละขุดปิด
โอ๊ยระวังระวังระวัง
โอ้ย
ศัตรู
มาอยู่ไหนมาอยู่ไหน
เจอโรจิพี่หลัง
รู้ทับแน่
โอ้ยอยู่ไหน
ครับพี่อ่ะ
โอ้ได้เลย
ปาดเข้าไป
ได้พี่3 คน 2หลังมาร์คบาโว
โอเคครับโอเค
เอ้ย
วิ่งเข้าไปไหนแล้ววะ
เอ้ย
ลงมาลงมาลงมาไป
แล้วมันห่วงจริงด้วยนะ
เขาเดาว่าธงอาจจะเข้า mark นี้นะ mark 4
ไม่พี่ไม่จะอยู่แถว
หมอ
แถวเก้า
มีคนโดนยิง
ขึ้นได้ แต่บอลแล้ว
มันวิ่งขึ้นย้อนไปแล้ว
เดี๋ยวก็รู้อีกไม่นานอีกไม่นาน
เชี่ย
นี่ไงอ้าวไม่ใช่
เชี่ยว่ะ
ใกล้ละอีกไม่นานอีกแค่เอื้อมอึดใจเดียวเท่านั้น อีกอึดใจเดียวเท่านั้น นี่ GL มันอยู่ตึกผมมันอยู่ตึกผมมันคุยกับผมอยู่ ผมถ่วงเวลาอยู่ เนี่ยอีกอึดใจเดียวน่ะเสียงตึ้มตึ้มตึ้มมาแล้วน่ะเนี่ยปุ้ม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 เนี่ย เนี่ยปุ้ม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 มันอยู่ตึกผมมันคุยกับผมอยู่
วิ่งแตกไหมพี่มาร์คสิ
มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเฮ้ยไปไหนอยู่ผมก่อน
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวจะโอเวอร์รันอยู่ โอเคขอบคุณมาก
ตายตาย
วันเดวันเด
หมอได้มา เห็นแล้วที่มีอยู่
เยอะเลยเยอะเลย
ยังมีอยู่นะมีอยู่นะ ห้าคนเลยห้าคนเลยห้าคนเลยคุ้มกันให้
ได้
ห้าชั่วโมงหมดแล้วนะผมเป็น engineer ผมน่าจะได้อยู่
ตายหมดแล้ว
ระวัง หนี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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว รอแป๊บนะรอแป๊บนะ ลงมา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ปิดอยู่ กำประตูกำ
อะไรนะ อะไร
ไม่มีอะไรพี่หลอกเล่น
บาเนติดบาเนติดวิ่งออกจากบ้าน
ฮะเน่เหรอ
ผมขอหน่อย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เรียบร้อย
ไอ้เน่จริง
ป่าผมไม่ได้ปานะเมื่อกี้พูดจริง แต่ตายได้ไง
เน่เนี่ย
หมออยู่นี่หมออยู่นี่
กูผิดอะไร
เมื่อกี้ตายได้ไงผมไม่ได้ปาแล้ว
ต้นเนต
ไม่ใช่เนตผม
ได้ปะ
จอด
เหมือนเพื่อนจะแตกแล้วเลย
โดนโทษอีกลูกนึง
สวยฮะลูกพี่ เยี่ยมไปเลยครับ ว้าว
รถเติมกระสุนแทงแตกแทงแตกสวย
อุ้ยกระสุนเฉียวหัวซ้ายซ้ายกับขวา
โบ
ว้า
ระวัง
อ้าว
ระวัง
อุ้ย
ไปเลย
กลัวได้ละกลัวจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละปั๊บ รอโบแป๊บ อะไร อะไร อะไรอะไร
อ้าวยังไม่ไปอีกเหรอ
อะไร ฮะ
ยังไม่ไปอีกเหรอ
เจอเดินชุบ งงดิ
เดินชุบ
งงดิ
เดินชุบ มันให้ผมนัดเดียวเลยอ่ะแปะอะ แต่มันนัดใหญ่อ่ะ
สโมกกำลังจะหมดว่ะ
สวยครับ
นี่อะไรเฮ้ยมันสวนมาละ
วิ่งจัดเจอคนละทางเลย
เช็ดเป็ด โอ้ ฆ่ากูเลย เต้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจ้ะดิจิตอล โอ้โห
หลบแบบดิจิทัลดิจิทัล จะถอยไม่ต้องถอย
ถอยครับ ฉันมองล่างไม่เห็นระวัง
ครับได้อยู่
โอ๊ย
โอเคโอเค
โอ๊ยไหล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 
สวย
พี่ฮะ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 
ไปเลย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 
ไปไหนวะ
จอดข้างหน้าจอดข้างหน้า
จอดครับ
ไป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 จอดแย่งหน้าจอดแย่งหน้า
จอดนิ่งหน้าครับ จอดนะ
เลยรถบัสไปนิดนึง เลยรถบัสไปนิดนึง
เลยรถบัสพี่มองไม่เห็นรถบัสอ๋อโอเค
ไป โอเคจอดจอด
จอดครับ เลือดยังอยู่ยังอยู่ดียังอยู่ดียิงไปยิงไป
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยเอ้ยเดิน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 หน้าเดิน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 หน้า
ถอย เดินหน้าเดินหน้า
แป๊บนึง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  เดินหน้าเดินหน้าอีก
เดินหน้าเดินหน้า
จอด
จอดชน โอ้ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
โอเคถอยถอยถอย
ถอยถอย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับโชคดีครับสวัสดีบ๊ายบายครับ เอ้าโอ้ ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ
ปั๊ม
พี่เข้าเปล่าพี่เข้าเปล่า
น่าจะเข้าอยู่นะฟันตุ๋ย จอดอย่างนี้แหละ
เออว่ะเข้าจริงว่ะ โคตรโล่งเลยว่ะ มินฟาน049หลังกำแพง ชิดรั้วประตูฟ้า049 046ข้างหน้ารถE090 อ๋อรถเพื่อนขอโทษ
รถเรา
ตรงไปไหน ช้าๆนะ จอดเลย ไปนิดนึง พอ ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยหน่อย
พอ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  เลือดเยอะเหลือเยอะไหม
85เหลือ60ถอย
พอ
ไม่ได้วะแท็กแตกไม่ขยับแล้วไม่ขยับเลย พี่กำลังลงนะ ยิงมาจากทางทิศ ทางซ้ายตัวรถแหละ กำลังต่อกองแก๊ง อุ้ย โดนหลังโดนเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะโดนหลอยตูดระวัง เบื้องต้นเล่นในมัสยิดไปก่อน ข้างหลังยังไม่น่ากลัว
อุ้ยบ้านนา อุ้ย โทษโทษ
ฆาตกร
โอ้โห
ผมยึดป้อมได้แล้ว
โอ้บ้านนาไหมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้อมไม่มีใครป้อมไม่มีใคร
<laughs> ป้อมไม่มีใคร <laughs> นั่นคือมึงยิงเขาคนเดียวเลย <laughs> เอาล่ะเลือดเหลือ55โอเค
มาหาบ้านนาแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดซับให้ช่องของผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าฮะเจอกัน
Cheers, bro. Cheers, bro. Better than that fucking retard.
Okay, you call my squad leader retard, let this idiot pick you up.
Thank you.
ไอ้สโมก
Sanitizer.
Frag out.
Sanitizer Ichi Alpha.
Thank you, bro. Appreciate it.
ไม่ได้ยิงใครเดินทุบอย่างเดียวเลย
Then we are far away from our squad. <laughs>
Yeah. We should. Alright, let's just get in our car and fucking go. I'll drive your gun. Ready?
Yeah, go. Help.
Oh wait, never mind. This cunt just stole. Oh, this cunt just stole our car, bro.
<clears throat> Tank rolling down main bridge.